สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยได้ใจไปเต็มๆหลังพูดปมดราม่ามดดำต้องคนด่าเป็นล้านถึงจะรู้สึกจากกรณีมดદ્ำคชาภาได้พูดผ่านรายการหนึ่งบางช่วงมีเนื้อหาที่พูดว่าเราไม่เห็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้ตอนนั้นก็มีแบมแบมนิชคุณแต่ก็ไม่ไปขนาดนี้อันนี้คือระดับโลกคำพูดดังกล่าวเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากโดยหลายๆคนได้บอกว่าจะชมลิซ่าก็ไม่ผิดแต่ควรให้เกียรติศิลปินคนอื่นๆด้วยทำให้ในทวิตเตอร์เกิดติดแฮชแท็กแบนมดดำขึ้นอันดับหนึ่งทันทีพร้อมทั้งรถทัวร์ลงจอดมากมายและต่อมามดดำก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษกลางอินสตาแกรมถึงกรณีดังกล่าวและยังได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษผ่านอินสตาแกรมกลางดึกอีกครั้งและล่าสุดวันนี้ 13 กันยายน 2564 ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่ม กรรชัยได้พูดกลางรายการถึงกรณีของมดดำที่เกิดขึ้นว่าถึงแม้จะสนิทกับมดดำแต่เรื่องนี้ขอพูดแบบตรงไปตรงมาเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอ้างคำว่าไม่เจตนาหรือไม่เจตนาเลย 1. ต่อให้ไม่เจตนาก็ผิดอยู่ดีเพราะว่าคนใครๆเขาก็รัก 2. ลักษณะของการเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอย่างเมื่อก่อนมีคนเปรียบเทียบผมกับคนอื่นเยอะแยะผมก็จะบอกว่าไม่มีใครเป็นใครได้ทุกคนมีคุณค่าของตัวเองผมอาจจะถนัดแบบนี้คนนั้นอาจจะถนัดแบบนั้นแต่สุดท้ายทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเองและนี่ผมเชื่อว่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของมดดำในมุมมองของผมที่รู้จักมดดำเป็นน้องคนหนึ่งผมมองว่าดีที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะนี่คือประสบการณ์ชั้นสูงที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วการที่จะถูกคนด่าเป็นล้านคือด่าเป็นแสนอาจจะไม่รู้สึกแต่วันนี้ผมเชื่อและต้องนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงและเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสักทีเรื่องนี้ช่วยไม่ได้ปล่อยให้เป็นบทเรียนของมดดำเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มดดำต้องคิดให้ได้ก่อนจะออกมาขอโทษมดดำต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผิดหรือเปล่าต้องเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองพูดว่านั่นคือความผิดแล้วถึงจะขอโทษได้แต่หากพูดขอโทษออกมาแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดอันนั้นมันไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ